นี่ไงคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตลาดฝรั่งสองตลาดอยู่ตรงนี้ ตลาดฝรั่งใหญ่ ที่ว่าขายของแพงๆนะคะ เขายังมีถุงก๊อบแก๊ปใส่ให้นะคะ แต่ตลาดฝรั่งตลาดนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่าเขาเอาเขาถามว่าจะเอาถุงไหม บอกว่าเท่าไหร่ เขาบอกว่าไม่ชาร์จ เขาบอกว่าฟรี แล้วก็ที่บอกว่าที่บอกว่าไปซื้อนั่นนะคะ ที่ลูกสาวให้ซื้อเอแคร์น่ะ เนี่ยค่ะ เขาชื่อว่าครีมพับ ชื่อว่าครีมพับ มันเหลืออยู่ ถ้าหากส่วนมากลูกจะซื้อเนี่ยค่ะ ที่เป็นไส้ขาวๆเนี่ย ลูกจะซื้อไส้ขาวๆเนี่ย มันเหลืออยู่กล่องเดียว พอมาหยิบมันโคลงเคลงเลยบอก เอ๊ะ คนแกะหรือเปล่า ถ้าถ้ามีใครแกะฝาแล้วแกะกล่องแล้วตรงนี้มันจะต้องขาด ยังไม่แกะกล่องค่ะ แล้วก็จะมีอีก มีไส้ช็อกโกแลตนะคะ อยู่ประมาณน่าจะถึงสิบหรือเปล่าไม่ได้นับนะคะ เขาบอกว่ามีอยู่เท่านี้แหละ เขาบอก อ๋อ เขาบอกว่า made with real sugar ค่ะ ทีนี้ <laughs> ทีนี้จะเอาอะไรให้ดู ว้าย เดินมาแล้ว มาเดินมา มาเดินมาตรงนี้มา เดินมาตรงนี้ มา ไม่ได้เอาหมาน้อยลงมา ไม่ใช่ว่าจะไม่เอาลงมานะคะ เขาไม่ลง อาจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาหนาวมั้งคะ ที่เรียกนั้นเจ้านางนวลนะคะ มาแล้วมา นี่ ไม่มาก็อย่ามา นี่ เมื่อกี้เนี่ยค่ะ แต่ไม่ใช่ถุงใบนี้นะคะ <laughs> มันจะเป็นถุงใบใหญ่กว่านี้ ก็เลยบอกว่า ไอ้ตอนเดินผ่านคนเยอะๆเนี่ยค่ะ มันก็ปลอดภัยดีนะคะ คือ คือทำแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวมเข้าไปแบบเนี้ย เนี่ย สวมเข้าไปแบบเนี้ย <laughs> แต่อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้มันเป็น ไม่ใช่เป็นพลาสติกใส อันนี้สวมเข้าไปแล้วมันจะ มันจะมองไม่เห็น คือถ้าเป็นพลาสถุงพลาสติกใสเนี่ย เราสวมเข้าไปอย่างเงี้ย ใส่แมสสวมเข้าไปแล้วจับไว้ตรงเนี้ยค่ะ จับไว้ตรงเนี้ย <laughs> มันก็คงไอ้โควิดมันคงลอยไป มันคงไม่วบขึ้นมาตรงอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ มันอยู่ในถุงผักนู่นค่ะ มาเดินมาเร็ว ไม่เดินมาเจ้านางนวลค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ นางนวลไม่ยอมเดินมา นี่ไงคะ น่ะ เขาอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ นั่นน่ะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเนาะเจ้านางนวล มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ยืนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะคะ